ยาสอดช่องคลอด Canesten หก เม็ดหรือเม็ดเดียว แบบไหนดีกว่ากัน ซึ่งทั้งสองกล่องก็จะมีตัวยาโคลไทรมาโซลเหมือนกัน ชนิด หก เม็ดจะมีตัวยาขนาด หนึ่งร้อย มิลลิกรัม ชนิดเม็ดเดียวจะมีตัวยา ห้าร้อย มิลลิกรัม โดยตัวยาโคลไทรมาโซลก็จะใช้สำหรับรักษาอาการตกขาวจากเชื้อรา ซึ่งจะมีอาการคันมากๆ ลักษณะของตกขาวจะเป็นก้อนคล้ายนมหรือแป้งเปียก ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่มักจะมาจากความอับชื้น การใส่เสื้อผ้าคับๆ ระบายอากาศไม่ดี หรือน้ำหนักตัวเยอะ การใช้ยาปฏิชีวนะ การใช้ยาคุมกำเนิด หรือการตั้งครรภ์ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงด้วยเช่นกัน วิธีใช้สำหรับกล่องละ หก เม็ดก็คือสอดวันละ หนึ่ง เม็ดเป็นเวลา หก วัน หรือสอดครั้งละ สอง เม็ดพร้อมกันเป็นเวลา สาม วันติดต่อกัน ส่วนชนิด หนึ่ง เม็ดก็สอด หนึ่ง เม็ดครั้งเดียว โดยทั้งสองชนิดประสิทธิภาพไม่ได้แตกต่างกัน สำหรับวิธีการใช้ยาสอดช่องคลอดนั้น เริ่มจากล้างมือให้สะอาด แกะเม็ดยาออกมาอาจจะจุ่มน้ำ หนึ่งถึงสอง วิเพื่อให้ง่ายต่อการสอด นอนหงายชันเข่าและแยกขาออกเล็กน้อย สอดเม็ดยาให้ลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้ รอประมาณ สิบห้า นาทีให้ยาละลายและออกฤทธิ์ได้เต็มที่ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า